ปัญหาฝุ่นนะเนาะมันเป็นปัญหาระดับชาติมาก็น่าจะร่วม 10 ปีละ ต้องกราบวิงวอนท่านผู้มีอำนาจหน้าที่ต้องช่วยกันลดฝุ่นระดับประเทศชาติ ทีนี้ระดับบ้านเราเราทำอะไรได้บ้าง นอกจากเก็บลูกไว้ในบ้าน แต่ว่าคนเรามนุษย์เรามันจะไปอยู่แต่ในบ้านอยู่ในกล่องนั้นไม่ได้ เราก็ต้องเลือกวันอันไหนอากาศไม่ดีอยู่แต่ในบ้านหากิจกรรมทำในบ้าน ทีนี้ในบ้านเนี่ยบางวันมันก็ยังมีฝุ่นก็ต้องติดเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศก็ต้องดูสเปคที่มัน
อืม
กรองฝุ่นได้ระดับถึง PM 2.5 ไอตัว PM 2.5 เนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายเฉพาะเด็กภูมิแพ้ เด็กธรรมดาผู้ใหญ่แข็งแรงทุกคนโดนหมด
อือฮึ
ทุกคนมีสิทธิ์รับความไม่ดีของ PM 2.5 เนี่ยเท่าเทียมกัน
ค่ะ
คือไอ้ฝุ่นพวกเนี้ยมันทำให้เกิดการอักเสบก่อน
ใช่
บางคนก็บอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า
อืม
เราแพ้ไอ้ฝุ่นนี้เราติดเชื้อจากฝุ่นนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เริ่มต้นก่อนพวกเนี้ยมันทำให้เกิดการอักเสบตั้งแต่ระบบตา จมูก ปาก ปอด คือตรงไหนที่มีเส้นเลือดหลอดเลือด PM 2.5 ไปหมด
จริงๆไปถึงสมองเลยนะอาจารย์แล้วก็หัวใจเนี่ยในผู้ใหญ่เขาก็มีการศึกษาว่ามันจะทำให้เกิดภาวะของเส้นเลือดหัวใจ
ที่ ด้วยฮะ ใช่ ฮะ เส้นเลือดอักเสบทั้งหมดใช่
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพิ่มขึ้นได้นะคะ
อันนี้นอกจากฝุ่นจิ๋วนะมันก็จะมีฝุ่น PM 10 แล้วก็ยังมี
PM10
อืม
อย่างอื่นอีก ซึ่งพวกเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ เริ่มต้นเลยเกิดการระคายเคือง เราถึงบอกโอ๊ยเดินออกมาปุ๊บ
อืม
แสบ
แสบ
ทำไม
ตาไหมคะ
ตา
แสบตาจัง
อาจารย์
อา
แสบจมูกจัง ตื่นเช้ามาเจ็บคอ
อา
โอ๊ยฉันป่วยติดไวรัสหรือเปล่า เปล่า บางทีไอเสมหะออกมา อุ๊ยติดเลือดฉันเป็นวัณโรคหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ เป็นจากไอ้การอักเสบพวกเนี้ย
อือฮึ
ทีนี้พอเกิดการอักเสบแล้ว ร่างกายถ้าสู้ไหวมันก็หายไป แต่ถ้ามันสู้ไม่ไหว ทีเนี้ยมาละ ไวรัสที่เยอะขึ้น แบคทีเรียที่เยอะขึ้น ฤดูกาลแบบเนี้ยไม่ใช่ฤดูกาลที่เด็กภูมิแพ้จะมา ป้าหมอคะหนูไม่มีอาการหยุดยาได้ไหมคะ ไม่ได้
ไม่ได้นะอา
ไม่ให้เลยนะ ป้าหมอคะหนูไม่อยากล้างจมูกแล้ว บางทีเราก็หยวนๆเนาะ ถ้าอากาศมันดีไม่มีอะไรไม่มีน้ำมูกไม่ล้างก็ได้
อือฮึ
ก็แค่พ่นยาตามระยะเวลาที่หมอบอกแต่ถ้าฝุ่นมันเยอะขนาดเนี้ยไม่ล้างจมูกบางทีมันเกิดการอักเสบเราก็ขอล้างซะหน่อยเถอะ
อือฮึ
ถ้าหนูจะต้องไป expose ฝุ่นมาเยอะๆเข้าบ้านมาล้างก็เหมือนเราอาบน้ำล้างตัวเอาความสกปรกออกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ล้างนิดล้างหน่อยก็ล้างจมูกไปนะคะ เด็กภูมิแพ้ดูแลมากขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เด็กปกติผู้ใหญ่ทั่วไป ผู้ใหญ่เปราะบางก็ดูแลกันเป็นตามระบบของแต่ละคนไป